สนับสนุนโดยนิสสันมาร์ชใหม่ ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการตีซี้ตีสนิทกับหลากหลายภารกิจของเหล่าศิลปินดาราซุปตาคนดังในวงการบันเทิงและแฟนๆจะได้เห็นการทำงานของคนดังที่คุณชื่นชอบแบบใกล้ชิดและ exclusive ค่ะที่นี้ที่เดียวกับรายการตีซี้ตีสนิท วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเกาะติดขอบสนามกับการแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษของเหล่าศิลปินจากค่าย True Academy แปเทเชียค่ะกับกิจกรรม AF Champions League 2014 งานนี้ถือได้ว่าเป็นการรวมรุ่นทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องมาดวลแข่งกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาที่สำคัญค่ะแฟนคลับขอบอกเลยว่าจัดเต็มจ้าขอบอกค่ะว่าจัดเต็มทั้งสองสีจัดแน่นทั้งนักฟุตบอลและเชียร์ลีดเดอร์ค่ะแอบเห็นสีเหลืองนั้นดูท่าทางฟิตมากๆอ้าวเอาเป็นว่าไปทักทายทีมสีเหลืองกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับพวกเราทีมสีเหลืองเล็กสั้นขยันยิง เยอะไปเก็บแรงไว้ก่อน
ไอ้นี่นักเตะตัวจี๊ดของเรา
ครับผม
มาจากอังกฤษ
ฮะ
นี่ความพร้อมนะครับนี่คือทีเด็ดและอาวุธลับของเรา
ใช่ครับ
อะไรคือวุฒิลับครับตรงไหนครับ
ถามว่า แกไง
ผมใช่ไหมครับ
เป็นเกิดบ้านเกิดอังกฤษ
พร้อม เขาเรียกว่าพร้อมจะสอยประตูเต็มที่เลย
แน่นอนความพร้อมของทีมสีเหลืองขนาดไหนครับตอนนี้
เป็นไงครับตองครับ
พร้อมมากพี่
ดูเช็คความฟิตหน่อยเช็คความฟิต โอ้โหเป็นไงเป็นไงครับผม เฮ้ย
มึงใส่กางเกงในหรือยังไงเห็นเด้ง
ไอ้บ้านี่มันมวยแล้วไม่ใช่บอล นี่คนนี้ครับผมตัวจี๊ดกระชาครับเป็นไงครับความพร้อม
อ๋อผมเป็นตัวจี๊ดไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
ผมว่าของเรามีดีที่ความเร็วครับทีมเรา
แต่ยิงไม่เข้าสักลูก
เข้าสิ
เข้าอยู่แล้ว
มาถึงทำประตูเร็วเลยไง
นี่
นะฮะ
อันนี้อยู่ตำแหน่งไหน
ก็เขาเหลือตรงไหนว่างให้ผมอยู่ตรงนั้นแหละ
เอามาเสิร์ฟน้ำแล้วกัน นี่ครับนี่
ครับผม
ยังมีตัวจี๊ดอีกคนหนึ่งครับผมน้องโซ่ครับพร้อมไหมครับน้องโซ่ครับ
พร้อมมากครับผม
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
พร้อมที่จะสอยประตู
พร้อมไม่ใช่ครับพร้อมที่จะยิงครับวันนี้รับรองครับ3ลูกแน่นอนครับผม
สามลูกนี่โดนเขายิงหรือเรายิงเขาครับ
โดนเขายิงครับ
โอ้ยบ้า เป็นไงครับนี่อยากจะบอกมีกองหลัง present ครับผมพิธีครับผมพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ พวกเราเนี่ยแมนมาก ผมเห็นทีมสีฟ้าตะกี้เข้าห้องน้ำไปแต่งหน้ากันอยู่เลย
เป็นไง จริงเปล่า
ใช่
หน้า
แต่ว่าโบ
ใครตุ้ยเปล่าตุ้ยเปล่าตุ้ยเปล่า
จะเตะบอล น้องเหิน
น้อง
เฮ้ยเหินทีมเรา
อำกันเองซะแล้ว นี่พวกเขาทาแป้งใช่ไหมพวกเราเดี๋ยวเหลือแต่งตา
เพราะเราจะติดขนตาด้วย
ใช่ ใช่
นะ
จะบ้าเหรอ
ด้วย
พูดดีนะครับผม
ก็
เอาพูดจากใจพูดจากใจ
รู้สึกมีคนไปโบยฮะ
พี่ตีนี่ทฤษฎีได้อย่างเดียวครับผมแต่ลงเตะนี้ไม่ได้เลยครับ
ทีมเดียวกันหมด
เอ้ยเป็นตัวยืนเป็นตัวยืน
เฮ้ยเราทีมเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ทีมเดียวกันนะโอเค พร้อมอยู่แล้ว
ตีเป็นตัวทำเกมครับ
ครับผม
ทำเกมให้มันแย่ครับ
ผมอยากจะบอกว่าสีเหลืองเนี่ยตัวจริงตัวสำรองนี่แทนกันได้หมดครับผม ไม่เหมือนสีฟ้านะครับกัปตันทีมเขาเนี่ยเล่นไปสักพักนะเริ่มเป็นอย่างนี้ครับพี่ตุ้ย โอ้ยไอ้เป็นตัวเอาไว้เต่าเว้ย นะครับผมพวกเรา
จะนั่งอยู่นอกสนาม
ครับผม
แล้วคอยคุมน้องๆมากกว่า
ใช่ใช่
คือการซักซ้อมที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราไปเล่นกันมา
เป็นไงครับ
เล่าหน่อย
ก็อย่างที่บอกพี่ตุ้ยเขาลงประมาณสัก5 นาทีแล้วก็หอบแล้วนะฮะส่วน
5 นาทีไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเหรอ2 นาทีกระชายบอก2 นาทีครับผมและคิดดูแล้วลูกน้องทีมของเขานี่จะเป็นไง ก็โชว์เอ้ยเดี๋ยวรอดูผลเลยดีกว่าครับผม
ใหญ่แต่ตัวหรือเปล่า
กระโช
ถ้าไม่เข้าก็เตะคนครับ
วันนี้มารวบอย่างเดียว
คิดใครยังไม่ได้บอส นี่เป็นตัวจี้คนหนึ่ง คิดว่าวันนี้ทีมสีเหลืองเราเนี่ยจะยิงได้สักกี่ลูกครับ
ยิงกี่เม็ดไม่รู้ฮะแต่ตอนซ้อมนี่จัดไปหลายเม็ดอยู่ครับผม
เดี๋ยวหลายเม็ดนี่อะไรอ่ะ
ลูกบอลฮะลูกบอล
นะโอเคพูดให้เคลียร์ แน่นอนอยู่แล้วเราไปดูการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับว่าสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยใครมันจะแน่กว่ากันเจอกันครับผม
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆเลยละค่ะงานนี้ได้เห็นสีเหลืองเขาเมาส์มอยและท้าทายคู่ต่อสู้กันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาตีซี้ตีสนิท test ความพร้อมของสีฟ้ากันต่อช่วงหน้าค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการตีซี้ตีสนิทในเบรกที่แล้วค่ะสีเหลืองเขาจัดเต็มไปแล้วฟิตมากๆเลยเอาเป็นว่าในตอนนี้ไป test ความพร้อมของเหล่าศิลปิน AF ทีมสีฟ้ากันบ้างนำทีมโดยพี่ตุ้ยเกียรติกมลค่ะสีฟ้าพร้อมหรือเปล่านะ
เฮ้ยเบาๆเฮ้ย มาหน่อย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  พวกเราทีม ขอบอกนะครับผมว่าสีเหลืองเตรียมตัวนะครับ ขอบอกว่าเรื่องฝีมือนะครับพวกเราเป็นต่ออยู่แล้วแต่สิ่งที่เราจะมาวัดวันนี้ครับ leader นะครับผมไม่ใช่พวงหรีดนะครับ leader นะครับขอบอกครับตัวจริงของเราครับ1 2 3ขอบอกว่าดูปากครับดูปากไว้ก่อนครับดูปากไม่แน่ใจว่าลิปสติกหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างนะฮะแต่สวยที่สุดในโลกของโลกนี้นะครับผมดู
จริงๆเป็นตัวแทนไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์ค่ะแต่เป็น พิธีกรประจำสีฟ้าค่ะเราต้องแน่แน่ค่ะเราต้องชัดเจนในความเป็นสีฟ้าค่ะเราก็เลย
งานนี้ผมพาพี่ไปหาหมอนะพี่
ไม่ค่อยสบายป่วย
ไม่ใช่
ค่ะอะไรคะพี่ตุ้ยคะ
ขอ confirm หน่อยว่าทีมสีฟ้าเรามีอะไรดีบ้างฮะ
ก็ดูที่ปากก็พอแล้วค่ะ ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
นะฮะขอบอกเลยนะครับว่านอกจาก พิธีกรอันสวยงามของเราแล้วนะครับผมเจอศูนย์หน้าของเราซะก่อน
ศูนย์หน้า
แม่งง่วงมากอะนะ
ศูนย์หน้าของเรา
ก็คือนอนไงนอนเอาแรงไว้ก่อนลงสนามนี้ยิงกระจายแน่นอนระวังหลังไว้นะครับ ระวังหลังพรุนนะฮะระวังหลังพรุนนะฮะ
ผมขอคำเตือนแบบภาษาอังกฤษไม่เอาประโยคเดิมครับ
คำเตือนอ่ะคำเตือนแล้วคำเตือน
Watch your back, guys.
You're going down. เอายังไม่จบโทษ one two three
Watch your back, boys. You're going down.
ระวังข้างหลังไว้มันจะขึ้นไปบนดาวใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แกล่วงแน่
แกล่วงแน่ไอ้เตี้ยสีเหลืองเอ้ย
เรื่องขนาดพี่ตุ้ยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขนาดพี่ตุ้ยเนี่ยยืนได้ยาวครับผม
ระยะยาวระยะยาว
แข็งแรงนะฮะ คือพวกเราอ่ะจะเหมาะกับบอลทางอากาศแต่สำหรับทีมตีเขาเนี่ยเขาจะเหมาะกับบอลทางล่างเพราะเขาไปโหลดร้านตรงแถวตรงรามอินทรามานะฮะเป็นนักบอลเขาเรียกอะไรโหลดเด็กโหลด
ภาคพื้นดิน
ภาคพื้นดิน เป็นอะไรคนแคร์ทั้งเจ็ดหรือเปล่าทีมนี้นะฮะก็ปากแตกคิ้วแตกกันไปเยอะนะครับโดนซ้อม
อย่างนั้นซ้อมบอล
นะฮะก็ฝากด้วยครับความสนุกสนานครั้งนี้ครับฝากแฟนๆคลับนะครับมาเจอกันได้นะครับกับ AF แชมเปี้ยนลีกกับพวกเราทีม
นอกจากนักฟุตบอลศิลปิน AF ทุกคนจะจัดหนักเพื่อการแข่งขันครั้งนี้กันแล้ว สาวๆบ้าน AF ก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะผันตัวเองมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์กันแบบไม่มีใครอ่อยให้ใครเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็อยู่กับหนุ่ม KAF9 เขาจะพาพวกเราไปหาสาวๆเชียร์ลีดเดอร์กันตามเขามาเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องแต่งตัวของเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าบลูเวฟเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าว่าสาวๆเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรแล้วก็จะเด็ดแค่ไหนตามมาดูเลยครับ
จะไป
เพลงอะไร
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
รบกวนดาราเดลี่พานิศาชลกับเขาไปโรงพยาบาลนิดนึงเพราะไข้หวัดนกกำลังกินปากแล้วตอนนี้
นี่เป็นกิมมิคของ Blue Wave
เป็นอะไรเป็นนางเงือกเหรอ
คือเป็นนางพญาฟ้าค่ะส่งมาจากฟ้าแล้วอยู่คลื่นซัดมาเป็นอย่างนี้ ถูกคลื่นซัดมาค่ะ
เป็นนางเงือกน้อย
ใช่คือทุกคนตั้งแต่พิธีกรของสีเราก็มาพี่แอน AF6 มาสีฟ้าใสเลยของเราก็เป็นต้องมีสีฟ้าเหมือนกัน
ลืมแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีค่ะแอน AF8 นะคะ สวัสดีค่ะอุรัสยาค่ะ นี่ดูทีมเราก็ต้องเป็นรักเลนี่ต้องรักเลนะ ไม่ได้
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 เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะพวกเรารักกันและกันโอเค
สวัสดีครับ KF9 ครับก็จะบอกว่าเต็มที่มากสีฟ้าเราไม่ยอมหรอกสีเหลืองคือแบบอะไรเป็นอะไร
ไม่ยอม
ไม่ยอมแค่เชียร์ลีดเดอร์แล้วก็กองเชียร์ที่สำคัญที่แซ่บที่สุดคือ ชูชุด
แค่ปากแล้วก็
จะ อันนี้หยุดละ เรียกได้ว่า
โอเคค่ะ
เต็มที่แน่
ต้องมีเต้นมีอะไรหรือเปล่า
มีครับ
แน่นอนแค่ step การเดินพาเหรดนะต่อไปเนี้ยต้องจับตาดู
ใช่
leader ของสีฟ้าให้ได้ทุกคนแล้วก็จะมีเพลงเต้นก่อนที่จะเป็นเพลงที่จะโชว์ด้วยแล้วบอกว่าแซ่บเวอร์แน่นอนดูจากสีปากแล้ว
ถูกต้อง แซ่บเวอร์ มี แต่พูดเลยว่าสีเหลืองแบบเบเบ
ก้าวข้ามแบบหลายบันไดมาก
ขอรับสีเหลืองผ่านดาราเดลี่นี้เลยว่าแบบสีเหลืองแบบไม่แซ่บอะ
ใช่ดูต้องดูจากสีปาก
เกลียดจังหวะสะบัดผมมากเลยจริงๆ
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Blue Wave นะคะ
นะ
สวัสดีจ้า ชาวดาราเดลู ลี่แฮ่ แจ็คไรเดอร์ครับผม วันนี้หน้าที่ของผมในงานนี้นะครับบอกเลยว่า เป็นผู้ดำเนินรายการหรือว่าภาษาที่สั้นลงคือพิธีกรหรือภาษาอังกฤษคือ MC หรือว่าพอแล้วแน่
นี่มาคนเดียว
คือไม่ได้มาเดี่ยวครับจริงๆแล้วมีพิธีกรวันนี้มีพิธีกร3คนนะครับมีจุดสีขาว2จุดและมีจุดสีดำอีกจุดหนึ่งซึ่งกำลังบีบอยู่ขอดูหน้าจุดสีดำหน่อยครับ <laughs> จุดสีดำของเรานี่ผมคิวแล้วก็ พี่โจนะครับเป็นพิธีกรวันนี้ งานของเราเนี่ยนะครับเป็นงานที่เหมือนเขาเรียกว่างานสามัญประจำปีคือต้องมาเจอกันทุกปีฮะ แล้วก็ทีมของผมพร้อมมากเลยสีเหลือง อยากจะให้เข้าไปเจอนะครับสมาชิกแต่ละคนของผมนี่นำทีมโดยคุณตีนะคุณตีวินเองนะครับแล้วก็มีนักเตะฝีเท้าดีซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ย ไม่ติดเป็น AF นะฮะ จะได้เห็นฝีเท้าเขาในการแข่งขันระดับพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับ บอกเลย นะฮะ โอ้โห โอ้โห ลักษณะทักษะการสับขาของเขาเนี่ยนะครับผมไม่ต่างการสับไข่ของข้าวมันไก่เจ๊อ้วน นะครับผมโอ้โหไวมากนะครับสมัยก่อนนะครับบอกเลยว่าคุณคิวเนี่ยนะครับ ขายพวงมาลัยอยู่ ขอให้โชว์การสับอีกครั้งหนึงครับ นี่สโตกสูงสโตกสูงสโตกสูง ดีมากดีมากเว้ย อันนี้เป็นการหลอกนะครับให้พวกเขาเนี่ยเขาเรียกว่า ออกแรงทิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวเราก็อยู่ในสนามเรามีแรงเต็มที่นะครับส่วนอันนี้อีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวจะพาไปเจอกับสมาชิกของทีมผมมีหลายคนเลยครับมีแต่สมาชิกหน้าตาดีนะครับ คุณ คุณเฟรมอย่างงี้ สมาชิกหน้าตาดีของผมนะคุณเฟรมคุณคัชชา นะครับก็อยู่ทีมผมนะฮะคุณบอสนะครับ บอสหนาวตลอดเวลานะครับรวมถึงน้อง เหินฟ้าก็อยู่กับผมด้วยโอ้โห นะฮะ คุณโซ่ นะก็อยู่กับผมด้วยนะครับ คุณตีอยู่กับผมด้วยนะครับโอ้โห หลายคนเลยนะครับ บอกเลยว่าดูจากกล้ามขาวันนี้ ตะคริวมีแน่นอนมีตะคริวแน่นอนนะครับดู นะครับ ดู คือกล้ามขาเนี่ยดีมากต้องบอกเลยนะครับ ส่วนเขาเรียกอ๋อ คุณทีบอกว่าอย่าล่วงละเมิดนะครับผมนอกจากนั้นแล้วยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับนอกจากนักกีฬาหน้าตาดีเรายังมีเชียร์ลีดเดอร์นะครับที่ต้องบอกว่า หน้าตาดีไม่แพ้กับนักกีฬาเลย เดี๋ยวนะฝั่งนู้นนะดูหน้าคนพ่ายแพ้นะครับดูหน้าทีมที่ต้องพ่ายแพ้นะครับนำทีมโดย หัวหน้าทีมที่ชราที่สุดใน AF แล้วตอนนี้นะครับคุณตุ้ย นะครับบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นคุยไปก่อนคุยไปก่อน เนี่ยฮะนำทีมโดยคนแก่มากที่สุดนะครับคุณตุ้ย เกียรติกมลถ้าจะไม่รอดนะครับอันนี้คือนามสกุลเขานะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ คือ มีดีแต่หน้าตาแต่ว่ากล้ามขาโอ้ย ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย เห็นไหมครับทีมนี้น่ากลัวมากนะครับผมนะฮะใช้ทีมว่า ชื่อทีมว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชื่อทีมว่า โอ้ย ชื่อทีมว่าหนุ่มพลังหื่นนะครับทีมนี้นะครับทีมหนุ่มพลังหื่นนะครับ บอกเลยว่าเจอพวกเขาได้นะครับผมตามเส้นทางบันเทิงย่านรัชดานะครับผมพวกเขานะฮะเอาละครับเดี๋ยว ผมว่าไปคุยกับคนอื่นบ้างดีกว่านะครับเชิญครับ
มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการตีซี้ตีสนิทกันแล้ว และตอนนี้ฟุตบอลแมตช์พิเศษของเหล่าบรรดา AF นั้นก็เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ แฟนคลับพร้อม AF พร้อม ภาพบรรยากาศของการเปิดงานและการแข่งขันในวันนี้จะเป็นอย่างไร มีภาพมาให้ชมไปชมกันเลยค่ะ แต่หลังจากผ่านพ้นครึ่งแรกไปแล้วนั้นแฟนๆก็ยังได้กรี๊ดกราดจุใจและฟินต่อกับการแสดงของเชียร์ลีดเดอร์สาวๆบ้าน AF ทั้งสองสี รวมทั้งได้บริหารกล้ามเนื้อหัวใจกับมินิคอนเสิร์ตจากต้น AF8 ปออนบ AF7 ไทย AF8 และทั้งเบียร์ AF10 ด้วยล่ะค่ะแม่กิจกรรมนี้มันช่างคุ้มค่าซะจริงๆ
สนุกนะเนี่ยยังได้ยินเสียงอยู่เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เราอยู่ที่งาน AF Champions League
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นงานเตะฟุตบอลเนาะของเราบรรดา AF แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่มาเตะเรามาโชว์
ใช่
มินิคอนเสิร์ตจัด
ใช่
มีทุกแนวเลยครับตั้งแต่นี่เลยมาเปิดด้วย On the Floor
แดง
ฟลอร์ครับแล้วก็ลิงกะลิงกาครับ
แล้วก็นี่เขามาแนวสากล สากลนครบอก
สากลนคร
แบบเสมอจุงเบย
แล้วก็ปิดท้ายเพลงใหม่รักหมุนติ้วครับแล้วก็มีเม็ดเล่เพลงรวมอีกเมื่อกี้สดๆร้อนๆเพิ่งลงจากเวทีกันมาเลย
เหงื่อพวกเราแบบ มันมานี่ข้างนอกยังแบบว่าตะโลกันอยู่
ใช่ฮะ
ก็น้องเขาเต้นดีอยู่แล้วผมซึ่งเคยเป็นมินิคอนเสิร์ตเขาก็จัดเต็มทุกรอบทุกงานอลังการเวอร์
เขาก็เต้นได้อย่างเงี้ย
ลองหน่อยลองหน่อย
ไม่อยากเต้นไงเขากลัวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวน้องหางานไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
นี่พี่ไทยเก่งไปนะเห็นจากท่าเขา
ให้เกียรติทางรายการ
เป็นสันนิบาตเหรอฮะ
ไทยเต้นตามได้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ จริงๆไม่ท่า basic มากๆเลยนะครับ หรอ ท่ายากมากจะบอกว่าเต้นได้เก่งมากครับ
มันเป็นครั้งแรกครับที่ผมโชว์เพลงลิงกะลิงกะก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า ครั้งแรกเลยอ่ะ ต่อท่าเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าสนุกเพราะว่า เอาจริงๆผมก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้ร้องเพลงกับพี่ๆอ่ะจริงๆเป็นครั้งแรกเลยครับเพราะว่าปกติก็จะร้องกับรุ่นเดียวกัน AF10 อะไรเงี้ยครับผม
เพลงดี
จริงเพลงนี้ก็ใช้มาตลอดอ่ะไม่คือแบบพอไปจะขอเพลงกับผมสวดกับเพลงกับปอยก่อนแล้วมันจะมีงานหนึ่งเจอพอร้องไม่ได้มัน
นี่คุณพูดเลยมินิคอนเสิร์ต AF ทุกงาน ต้องมีเพลงนี้
ต้องเคล็ดไงคือถ้าเต้นแล้วสะโพกไม่เคล็ดแปลว่าผิดท่า
ถูก
มีท่างัดด้วยได้ข่าวว่าตอนซ้อมนี่งัดกันหลายรอบ
งัดท่านี้งัด
ไอ้
งัดเหมือนหมาโดนรถพ่วงเหยียบเท้าแล้วก็งัดขึ้นมา
เฮ้ยหน้าต้องได้ด้วย
พี่ต้นงัดซะหน่อย
ต้นงัดดีๆนะ
โอ้โห
เหมือนหมามีอะไรติดขาอยู่สักอย่าง
แบบฝรั่ง
น้องไทย
ไม่ค่อยถนัดนะครับ
ถ้า เหมือนเต้นหน้าฮานเลยอ่ะ มี step เยอะ step เยอะเมื่อก่อนเต้นตามงานวัด
โอ้ ผมเต้นแล้วจะไม่เหมือนชาวบ้านเขามันจะแบบว่ามันจะมีแบบ
มันดูมี step ไงมันดูแบบดีอ่ะ
พยายามเหมือนเต้น
มันดูเป็นการเต้นแบบมีการศึกษา
ต้นนะครับตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ Hello Stranger ก็จะเป็นโปรเจกต์ครบรอบ 10 ปี True Fantasia เลย ก็จะมีนักร้องทางค่ายเรา 6 คน ก็จะจับคู่ร่วมกับนักร้องข้างนอกก็จะออกซิงเกิลด้วยกันซึ่งต้นก็ได้จับคู่กับอาจารย์กิต The Voice ใช่แล้วแล้วก็ซิงเกิลชื่อว่าเพลงข้อความจากคนแปลกหน้านะครับ ก็ปล่อยแล้ววันที่ 13 พฤษภาคมนี้ไงก็ ใช่ฝากติดตามด้วย
ครับผมสำหรับไทยนะครับก็นี่แหละครับ เพลงใหม่ก็มีเพลงใหม่ชื่อเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับผมเพิ่งปล่อยมาอยู่
เศร้ามาก
ปล่อยไปตาม YouTube แล้วแล้วก็หาดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้กำลังมีละครครับผมชื่อเรื่องคนนิกรกิมหงวนเร็วๆนี้จะ on air แล้วนะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็มีพิธีกรนะครับผม
รายการ
มอเมาคึกคักนะครับฝากติดตามด้วยนะ
ครับผมก็ของผมรักหมุนติ้วครับผมส่งคำว่ารักไปหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอกราบหัวใจฉันปุ้งปิ๊ง เหนื่อยครับก็ฝากด้วยก็เป็นเพลงคู่กับพี่หนิมครับฝากติดตามด้วยเพลงนี้ดาวน์โหลดฟรีด้วยเหมือนเป็นของขวัญมอบให้แฟนๆนะครับก็กด2 4ตัวโทรบอกชื่อเพลงได้เลยแล้วก็ฝากติดตามละครครับจะ on air แล้วเหมือนกันเรื่องมนต์เจตพูดแล้วก็บ่วงมารครับ
เดี๋ยวอันนี้คือเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยพูดแล้วเหงื่อ
เหนื่อยที่พูดนี่
สำหรับคนทางเบียร์ครับก็เป็นซิงเกิลกับอัลบั้ม AF10 รักและขอบคุณครับสำหรับซิงเกิลก็เป็นโลกมันกลมครับผมแล้วก็ซิงเกิลรวมครับรักและขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการตีซี้ตีสนิทกันแล้วกลับมาติดตามภารกิจเก๋ๆแบบนี้ได้ใหม่ทุกวันทางดาราเดลี่ทีวีช่องเดียวที่มากกว่าดารายิ่งกว่าบันเทิงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ bye ความโสดรักมันกระบิบกระบายกระบิบกระบายกระบิบกระบายไปโสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยนี่จะ300